ร้านไหนอร่อยนะฉันจะเคยพลาดนี่พวกแกเอ้ยวันนี้นะฉันจะพาพวกแกมากินจิ้มจุ่มบัตรคิวร้านดังในโคราชร้านเขาลูกค้าเต็มร้านทุกวันนะอยู่แถวบ้านฉันนี่แหละอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนสุขาอยู่หลังโรงเรียนสุขาเลยเมื่อกี้นะข้างหน้าแต่บางคนก็ไม่รู้ว่ามีข้างหลังนะพวกฉันนะมาข้างหลังข้างหลังนะเขาจะอยู่ในบ้านพักทหารหนองบัวรองถ้านั่งข้างหน้าก็จะนั่งเรียงระดึบริมทางเลยอยู่ข้างกำแพงเลยแต่ถ้ามานั่งกินข้างหลังนะก็จะเป็น feel เหมือนร้านนั่งชิลนี่แหละร้านจิ้มจุ่มบัตรคิวเขาอยู่ห่างจากบ้านฉันประมาณสามร้อยเมตรอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละจ้ะบรรยากาศหลังร้านเขาเดือดอย่างสวยเลยฉันยังชอบชอบเลยดิบรรยากาศแบบนี้อันนี้เมนูเขาเด้อเป็นชุดชุดใหญ่ร้อยยี่สิบบาทเด้อจิ้มจุ่มเขานะชุดเล็กไม่มีเด้อมีแต่ชุดใหญ่อย่างเดียวน้ำจิ้มเขาก็อย่างเข้มข้นเลยแกเอ้ยถ้าพวกแกอยู่โคราชนะพวกแกต้องมาลองนะเดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องชุดใหญ่เขาก็จะรวมมาให้เลยเนื้อกับหมูแล้วก็ผักหนึ่งถาดทันใจแน่นอนมาปุ๊บน้ำเดือดปั๊บเพราะว่าเขาต้มมาแล้วมาเมนูแรกเลยกุ้งแช่น้ำปลาแบบลวกผ่านน้ำเป็นเมนูกับแกล้มของฉันเลยนะดูกุ้งเขาตัวอย่างใหญ่ราดกับน้ำจิ้มรสเด็ดหวานจ้อยเลยแหละแกเอ้ยดูหน้าแม่นายฉันเถอะกินคู่เครื่องเคียงที่เขาให้มาน่ะแหละเข้ากันสุดๆเลยแกเอ้ยขาดอย่างเดียวแอลกอฮอล์แต่เขาไม่มีขายเด้อแอลกอฮอล์น่ะนะร้านนี้เพราะว่ามันอยู่ที่โรงเรียนพวกแกก็อดเอาเด้อใหญ่แล้วเมนูต่อไปเลยหมูมะนาวอร่อยคือกันก็กุ้งแช่น้ำปลานั่นแหละรสชาติเดียวกันเลยแกดูสีพริกที่เขาราดมาดูเถอะมันเหมาะกับการเป็นกับแกล้มชั้นดีเลยแหละแกเอ้ยอัศจรรย์แท้ๆกินคู่กับก้านคะน้าเด้อก้านคะน้าก็หวานกรอบเลยแกเอ้ยก้านคะน้าถ้าจะให้กรอบกว่านี้ต้องแช่น้ำแข็งมาดาเนี่ยสุดยอดเลยแหละแกเอ้ยพวกฉันน่ะสายผักผักมีทลายใส่หมดน่ะอย่าไปรอน่ะใครบอกกินจิ้มจุ่มกินหมูกระทะแล้วอ้วนนั่นแหละเขาเรียกว่ากินไม่เป็นนี่ดิอาหารคลีนของพวกฉันนะฉันก็เลยบอกพวกแกไปร้านเขาเปิดทุกวันน่ะแหละเปิดตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงห้าทุ่มนั่งกินชิวๆไปเถอะพวกแกเอ้ยยิ่งแต่ตอนนี้อากาศเริ่มหนาวแล้วมันเหมาะแก่การกินอะไรแบบนี้แท้ๆแกเอ้ยชุดใหญ่เขาก็จะมีสไบนางมีเนื้อมีตับมีหมูให้มาครบเลยแหละแกเอ้ยร้านนี่นะฉันก็มากินบ่อยอยู่แต่ไม่เคยรีวิวจักทีได้โอกาสเลยเอาจักหน่อยพวกแกเป็นเหมือนฉันไม่คำแรกของการกินหมูกระทะกินจิ้มจุ่มเหมือนได้ขึ้นสวรรค์นะแกเอ้ยร่างกายต้องการชาบูหมูกระทะก่อนฉันจะได้กินนะฉันให้แม่นายถ่ายรีวิวก่อนแม่นายก็กินไปฉันก็ถ่ายไปถวายท้องแต่แท้แกเอ้ยหม้อโล่งนะฉันนะนี่เลยไอตัวกึดกึดสไบนางอย่างอร่อยเลยแกเอ้ยไอสไบนางเนี่ยถ้าเมนูอะไรก็อร่อยเนาะแกเนาะอัศจรรย์แท้ๆถ้าพวกแกมาฉันแนะนำมานั่งข้างหลังร้านเหมือนฉันไฟสวยบรรยากาศดีที่นั่งมินิมอลมินิมอลของแท้ลูกชิ้นสั่งมาให้ลูกชายพ่อก็แม่ก็ยืมมารีวิวก่อนแกเอ้ยแต่ทำช่องรีวิวอาหารมานี่รีวิวยันน้ำเปล่าน่ะอะไรรีวิวได้รีวิวหมดน่ะคักหลายอัศจรรย์แท้ๆแกเอ้ยที่มาสายนี่เดี๋ยวมันก็ต้องแบบนี้แหละแกเอ้ยใครอยากให้พวกฉันไปร้านไหนก็ลองคอมเมนต์มาเด้อมีเวลามีตังค์ฉันจะไปให้ทุกร้านเลยแกเอ้ยถ้าพวกฉันทำคลิปตั้งแต่สมัยลูกน้อยๆป่านนี้น่าจะได้ประมาณ สองถึงสามพัน คลิปแล้วเสียดายแท้ๆแกเอ้ยไปดูแม่นายฉันกินต่อกินจิ้มจุ่มมากินก็สองคนลูกชายก็กินแค่ลูกชิ้นกับข้าวผัดสั่งมาสองชุดใหญ่กินเกือบไม่หมดนะแกเอ้ยชุดละร้อยยี่สิบเขาก็ให้หลายของเขาอยู่นี่ข้าวผัดลูกชายจานไอ้อย่างใหญ่วันนี้ลูกชายฉันกินคนเดียวเกือบหมดนะมากับแม่กับพ่อบ่อยเลยกินเก่งทุกวันนี้รีบกินรีบกลับเพราะฉันจะกลับไปดูพรหมลิขิตติดหนังเดี๋ยวนี้ถ้าพวกแกดูถึงตอนนี้แล้วกดไลค์กดติดตามฉันได้นะร้านจิ้มจุ่มบัตรคิวอร่อยมอลองอย่าลืมมาลองกันเด้อจ้ะ